พระสมเด็จองค์ที่กำลัง ชมกันอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์อกครุฑ ซึ่งพระสมเด็จพิมพ์อกครุฑของวัดระฆังจะสร้างหลังจาก สร้าง พิมพ์ ไกเซอร์นะครับ ก็จะสร้างเพราะว่าตามประวัติแล้วหลังจากสร้างไกเซอร์ แจกหมดแล้วนะครับ ก็ได้มาสร้างพิมพ์ อกครุฑ เพื่อแจกให้กับบรรดาข้าราชบริพาร เป็นครั้งถัดมานะครับแต่จำนวนก็ยังไม่ทราบว่า มีจำนวนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะสังเกต ว่าเนื้อของวัดระฆังนะครับกับเนื้อบางขุนพรหมก็ค่อนข้างจะ มีความแตกต่างกัน ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับเพราะว่าเนื้อของ พระสมเด็จเนื้อวัดระฆัง ก็จะมี เนื้อหาที่ ออกอมเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นของบางขุนพรหมก็จะออกขาวเป็นหลัก ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ องค์ที่กำลังชมกันอยู่นี้นะครับก็เป็น อีกองค์หนึ่ง เป็น ที่นิยมในวงการของ ราชการเพราะเชื่อได้ว่า ครุฑนะครับเป็น สิ่งที่ทรงอำนาจ ใครที่ได้ไปครอบครอง ก็จะได้ เป็นผู้ที่ไปที่ไหนมีคนเคารพยำเกรง ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ครุฑก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้น อกครุฑ เหมาะสำหรับ คนที่เป็นเจ้าคนนายคนเหมาะสำหรับคนที่เป็น ผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าคนหรือเป็น เฒ่าแก่ที่ มีลูกน้อง จำนวน เยอะๆนะครับ ก็คือทำให้ลูกน้องมีความเคารพยำเกรง ทำอะไรก็คือลูกน้องมีความเชื่อฟังนะครับ ก็เป็นที่ สนใจหรือเป็น ที่ แสวงหาของบรรดา แม่ทัพนายกองในสมัยก่อน ในสมัยปัจจุบันจึงมา เป็นที่นิยมในหมู่ข้าราชการที่เป็นระดับ ผู้บริหาร หรือเป็นระดับของ เอกชนก็เป็นระดับผู้บริหารเป็นเฒ่าแก่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ นำมา ฝากเพื่อนๆสำหรับพิมพ์อกครุฑนะครับ ก็นำมาฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ